สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับผม MyDUMMy นะฮะ เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาทุกท่าน เข้าไปชม sgs ตัวใหม่กันนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมไปดู ก่อนเลยละกันนะครับ เออเขาแบบจะปรับปรุง sgs ใหม่นะครับ จะย้ายเซิร์ฟเวอร์ ย้ายฐานข้อมูลใหม่ จะมีการปรับเปลี่ยน นู่นนั่นเสียงดีหรือเปล่า อ่าหลักๆเลยนะครับ ก็คือจะมาบอกว่า sgs อ่ะ มันปรับเปลี่ยนใหม่ ผมยังไม่เคยเข้านะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ มาดูพร้อมกันเลยนะครับ เขาบอกว่า ระบบมันจะกลับมาใช้ได้เมื่อประมาณ สิบหก สิบหก มิถุนา เดือนนี้เลยแหละ สิบห้าดิ สิบห้าหรือสิบหก ก็วันนี้แหละ น่าจะวันนี้เลย สิบหก มิถุนา ระบบมันจะกลับมาใช้ได้นะฮะ เป็นครั้งแรกนะ เออ เข้า sgs ครั้งแรกเลยครับ โอ้รูปโฉมเปลี่ยนไปเลยนะฮะเนี่ย ขอแจ้งช่องทางการเข้า sgs ชึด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 ยกเลิกลิงก์เดิม อ่า คราวนี้อยู่ระหว่างการทดสอบยังไม่เปิดให้ใช้บริการ โดยจะเปิดบริการวันที่ สิบเจ็ดเฮีย ในเวลา เมื่อ อ่า สิบโมงสิบ วันที่ สิบเจ็ด วันนี้วันที่ สิบหก พรุ่งนี้ครับ ต้องขออภัยด้วยทุกท่าน สงสัยต้องไปลองกันใหม่วันพรุ่งนี้ เอาวันนี้ขอให้ทดลองป่ะเนี่ย น่าจะได้อยู่มั้ง ดูดิ อีรอบเดิมไหม ชึบ ชึบ จวดกว่าเดิมไหมเนี่ย มีเมนูไหน ผิดไปจากเดิมเปล่าวะ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่น่าจะเร็วขึ้นอะ ข้อมูลนักเรียนผมหายเปล่าวะ แต่เขาบอกว่าไม่หายนะ เออเอาลองเปลี่ยนปีการศึกษาก่อนแล้วกัน ปีการศึกษานี้มันหกแปดแล้วนะจ๊ะ ภาคเรียนที่หนึ่งจ้ะ อ่า ชุบชุบ ยังอยู่ครบนะฮะ คุณครูผมไม่มีใครหาย น่าจะแบบ มีเมนูอะไรเพิ่มมาหรือเปล่า ไม่มีอะไรเพิ่มเลยนะครับ แค่ย้ายเซิร์ฟเวอร์เฉยๆนะฮะ แจ้งข่าวแล้วกันนะครับ sgs นะฮะ พรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่ม run แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงของการทดลองใช้นะครับ ก็ลื่นดีอยู่นะครับ ลื่นดีอยู่ ไม่มีเมนูอะไรมาเพิ่มเติมนะครับ ไม่มีไม่มี โอ้นึกว่าจะมีของดีเพิ่มมาซะหน่อย ไปดูข้อมูลสารสนเทศกันก่อน หนึ่งร้อยสามสิบสาม เหมือนเดิม โอ้โห เออ มี หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมนูเหมือนเดิมนะครับ ในในข้อมูลสารสนเทศ อืม ก็ หวังว่าคงจะไม่อืดนะครับหวังว่าคงจะไม่อืด ผมนึกว่าจะแบบเปลี่ยนโฉมใหม่นะครับเข้ามาแล้วนึกว่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนเปลี่ยนโฉมใหม่ไม่มีนะฮะ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับสรุปแล้วข่าว เอ จี เอส ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ก็สรุปแล้วนะครับ เอ จี เอส ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ มีแค่การย้ายฐานข้อมูลและทำให้มันเร็วขึ้นนะครับก็รู้สึกว่ามันเร็วขึ้นอยู่นะครับเวลาล็อกอินเมื่อกี้หรือว่าคนอื่นเขายังไม่ได้เข้ามาดูวะ เออชึบ ชึบ เร็วนะเร็วนะ เร็วอยู่นะ เออ เร็วอยู่เร็วอยู่ เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยมาเลื่อนชั้นนักเรียนแล้วกันวันนี้เขาอยู่ในขั้นการทดลองใช้อยู่ เดี๋ยวเรารีบร้อนกันไปเดี๋ยวมีอะไรผิดพลาด เดี๋ยวเจ๊งอีกไม่เป็นท่ามาแจ้งข่าวแค่นี้ครับสำหรับคุณครู นายทะเบียนคนไทยเนี่ย สำหรับนายทะเบียนชาวไทยทุกท่านนะครับ เอ จี เอส เราปรับเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่แล้วไม่ใช่ดิ ปรับเปลี่ยนฐานข้อมูลใหม่แล้วนะครับมันต้องจวดขึ้นแน่นอนนะครับเราคงไม่ต้องมาทะเลาะแล้วก็ไม่มีคำว่าหมุนติ้วหมุนติ้วหมุนติ้วเต็ม Facebook นะฮะ บ๊ายบายครับโชคดีฮะลื่นปรื๊ดหัวแตกแล้วฮะเอาให้มันลื่นหัวแตกแล้วฮะ เอ จี เอส ไว้เจอกันครับ